พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักทุกคนที่มีความเชื่อในพระเยซูเจ้าองค์เดียวกัน ต้องมีชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกัน ที่แสดงออกด้วยการรักและรับใช้ซึ่งกันและกัน เปาโลจึงกล่าวแก่คริสตชนทุกคนให้รู้ว่าคริสตชนที่มีพื้นเพมาจากคนต่างชาตินั้น ไม่ได้เป็นดังคนชั้นสองหรือด้อยกว่าคริสตชนยิว เพราะเขาทั้งหลายเป็นพลเมืองของพระเจ้า เป็นสมาชิกในครอบครัวของพระองค์ มีการรวมอยู่ในพระกายเดียวกันที่มุ่งไปสู่พระเจ้า มีรากฐานสำคัญในอัครสาวกและประกาศก ซึ่งตามพันธสัญญาใหม่นั้น บรรดาอัครสาวกมีพระพรแห่งการเป็นประกาศกด้วย ท่านทั้งหลายจึงมีอำนาจในการถ่ายทอดสิ่งที่พระเจ้าเผยแสดงเช่นกัน แม้ในปัจจุบันจะไม่มีอัครสาวกหรือประกาศก แต่ก็ได้มีผู้ทำหน้าที่สืบต่อจากท่านคือพวกเราคริสตชนทั้งหลาย และพระศาสนจักรก็ได้ตั้งมั่นบนรากฐานนั้นแล้ว โดยมีพระเยซูเจ้าทรงเป็นดังศิลาหัวมุมของอาคารที่ก่อสร้างขึ้น พระองค์ทรงทำให้อาคารนี้มั่นคงแข็งแรง และช่วยทำให้ทุกส่วนต่อกันสนิท และเจริญขึ้นเป็นพระวิหารศักดิ์สิทธิ์คริสตชนทั้งหลายจึงต้องรู้ว่า พระเจ้าต้องเตรียมเราไว้แล้ว ให้เหมาะสมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของอาคารนั้นคริสตชนแต่ละคนจึงมีความสัมพันธ์กันในพระองค์ และมีพระองค์ทรงประทับอยู่ด้วย พร้อมทั้งทรงทำงานในพระศาสนาจักร พระศาสนาจักรจึงต้องถวายพระสิริรุ่งโรจน์สำหรับพระปรีชาญาณ พระอานุภาพ และความรักที่พระองค์ทรงมีต่อทุกคน พระศาสนาจักรต้องดำเนินไปตามหนทางของพระเจ้า เพื่อจะเป็นพระศาสนาจักรที่สง่างาม สมกับการเป็นพระวิหารของพระเจ้า มีคุณค่าน่าเคารพ เพราะพระเจ้าประทับอยู่ มีความเข้มแข็ง เพราะพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้ก่อตั้ง มีความเป็นมายาวนาน เพราะมีประกาศกอัครสาวก และมีปิตาจารย์สืบต่อกันมา มีความสูงส่งเพราะทำหน้าที่นำคนไปสวรรค์ มีความสมบูรณ์เพราะพระจิตเจ้าทรงนำให้เป็นไปในแบบต่างๆ มีความสวยงามเพราะประดับประดาไปด้วยคนหลากหลาย ทั้งอายุและความเป็นอยู่ในที่ต่างๆ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตแห่งพระเจ้าเพราะมีชีวิตชีวา มีการขับเคลื่อนและดำรงอยู่ได้ด้วยการประทับอยู่ของพระเจ้าและพระจิตเจ้า คริสตชนทุกคนจึงต้องตั้งมั่นในการดำเนินชีวิตตามคำสอนและพระประสงค์ของพระเจ้า ให้สมกับความรักและการประทับอยู่ของพระเจ้าในท่ามกลางพวกเรา วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงปกปักรักษาพระศาสนาจักร เพื่อให้สามารถทำหน้าที่นำคนทั้งหลายไปหาพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรักถึงแล้วนั้น ทั้งชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด